เดี๋ยวให้ดูตอนที่ว่า
เออพี่จับเออจับให้ดูอ่ะตัวหนึ่ง
ปาบ นี่ ดูนะคะมันจะพองเอง
มันต้องได้จับมันนะพี่
เหมือนของเล่นเลย
อืม
ใช่พวกนี้มันไม่มีพิษ
เออ
อืมอ๋อต้องขูดตรงข้างหลังมันนิดนึง
ใช่ครับ
ลูกกระตงลูกกระตาหายหมดเลย
ใช่มันเหมือนมันตกใจอะพี่
หรอ หนูไม่รังแกมันบ้าง
พวกนี้มันไม่มีพิษเหมือนของเล่นบางทีผมเล่นสัก
เออเรา เราไปแกล้งมันอะ
ประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีอะ
อืมแล้วมันก็ เข้าไปรออยู่ในนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะ
ไอ้แล้วทำไมมันมีสีเข้มนี่มันคืออะไร
หดเหมือนเดิม
ลายมันเหมือนตะข่ายอะพี่
อืม
ไม่มันมีบางตัวสีมันเข้มเข้มนี่มัน มันไม่เกี่ยวกับแก่แก่วาย
เดี๋ยวคอยดูนะว่าจะ พ่นอากาศออกแล้วมันก็จะหดเหมือนเดิม รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งกำลังไปแล้ว ปึ๊บ ลงไปแล้วครับ ไปแล้ว ตัวไหนก็ไม่รู้เพียบเลย